มาบัดนี้ โอ้โห แกงเห็ดโคน พู้นน่ะ นี่แนวแซ่บๆ ผักล่างอาญา สุดยอดเลยครับ นึ่งข้าวเหนียว สวัสดีครับพี่น้อง นี่ เห็ด ราชินีแห่งเห็ดครับผม ดอกตุ้มๆ นี่ เห็ดปวกเด้อพี่น้อง เห็ดปวกหรือเห็ดโคน แพรวาล้างทำความสะอาด เดี๋ยวสิมาแกงใส่ผักอีตู่ ใส่น้ำปลาร้านัวๆพี่น้อง ล้างทำความสะอาดแล้ว แม่ต้องขูดอีกบ่เนี่ย โอ้ ต้องขูดอีกครับผม เพราะว่าเห็ดมัน ถ้าเฮาบ่ขูด มันสิหัดแหม มันสิหัดขี้ดิน ล้างขี้ดินออกก่อน ดอกงามๆเลย นี่ ราชินีแห่งเห็ด เดี๋ยวสิแกงสู่พี่สู่น้องกินเนาะ แกงเห็ด ดอกงามๆเด้อพี่น้อง แต่ว่าอาจสิแพงแหน่ หน้านี้ก็หน้าเห็ดออกเนาะ แค่ว่าซื้อมาเพิ่นอยาก ซื้อมา 200 พุ้นเด้นี่ แม่นบ่แม่
จ้า
200 บาทนะครับ ถ้าได้หน่อยกับป่นก็ได้เด้อพี่น้อง ต้มดีๆ ต้มใส่น้ำปลาร้าดีๆ ก็ต้มคือต้มปลานี่ล่ะนะ นี่ ราชินีแห่งเห็ด แปลว่าก็ค่อยๆขูดครับผม เฮาสิแกง เฮาสิบ่หั่นเลยเนาะ
แกงยาวๆสิ
แกงยาวๆจังซี่เลยเด้อ
เทใส่ถาด
เทใส่ถาด หวาย แซ่บขนาดแล้วเนาะ
จ้า
อ่ะ ให้แพรวาล้างทำความสะอาดก่อนเนาะพี่น้อง จะมาเบิ่งแพรวาแกง นี่ พี่น้องทางกรุงเทพอยากกินแกงเห็ด แกงเห็ด เห็ดนี่ปลูกบ่ได้เด้ครับผม แม่นบ่ หรือปลูกได้ ตาหน่อยก็บ่ทราบนำเด้อ แต่ว่าตาหน่อยคิดว่าคงสิปลูกบ่ได้ดอก เพราะว่ามันเป็นจั่งใดล่ะ มันออกนำโพนแหมพี่น้อง หายาก ผู้เฒ่ามากมักเด้นี่ แกงเห็ด อ่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งแพรวาแกงครับผม คลิปนี้ตาหน่อยถ่ายเฮ็ดแกงเลยก็ได้เนาะ
จ้า
เห็นบ่ ต้องพิถีพิถันแหน่จักหน่อย กับบรรยากาศครึมๆเนี่ย ไปเอาปลาส้มมาพี่น้อง เดี๋ยวจั่งไปเบิ่งแพรวาแพ็คปลาส้มนำกัน มื้อนี้ก็ครึ้มอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าก็ยังดีบ่มีฝนโปรยปราย เฮาก็ยังเฮ็ดงานได้อยู่ ตากเนื้อได้อยู่ ตากกันละ พึ่ง
ก้อยปลาดุกใส่บักม่วงพี่น้อง
พี่ ซิมเบิ่ง
สูตรตาหน่อย เป็นไง
สุดยอด
โอเคแล้วแม่นบ่
ไป เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยถ่าย มา มานี่ หลังจากที่ตาหน่อยก้อยปลาดุกใส่ม่วงแล้ว มาเบิ่งแพรวาแกง แกงเห็ด อันนี้ต้มใส่น้ำใบยานางพร้อม เห็นบ่
จ้า
โอ้ย ใส่น้ำยานางพร้อมมานี่ มา ปรุงรสครับผม หลังจากที่เฮาใส่ตะไคร้ ใส่พริก ตำพริกใส่ นี่ เห็ดก็เริ่มสุกแล้ว อาจจะควันแหน่ มาเด้อ มากินแกงเห็ดนำกันแซ่บๆ ผงนัว
เห็ดปวกพี่น้อง
แกงเห็ดปวกหอมๆครับผม
จ้ะ เฮาก็ปรุงเครื่องส่ำนี้แล้วพี่น้อง แล้วก็ใส่ผักอีตู่ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อน โอเคแล้ว ใส่ผักอีตู่ก่อน
นี่ แกงเห็ดปวก โอ้ย มีแต่ควันนะพี่น้อง เดี๋ยวก็บ่เห็น
นี่จ้ะ
ไปกินข้าวนำกันครับผม เอ้ย ดอกงาม
ๆ ดอกตุ่มๆเนาะพ่อเนาะๆ
ดอกตุ่ม
ไปจ้ะ ไปกินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง ไป สดฮ้อน
ๆ สดฮ้อนๆ กับบรรยากาศๆ
หนาว
หนาวๆ หอมคัก เห็นไหม มาเด้อ มากินแกงเห็ดนำกันครับ มาบัดนี้ โอ้โห แกงเห็ดโคน ปวดนะ นี่แนวแซ่บๆ ผักล่างอ่างหญ้า สุดยอดเลยครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้า มากินข้าวนำแพทจ้า ตาหน่อยก้อยปลาดุกใส่บักม่วงกะดักแด้จ้าพี่น้อง มาจ้า กินข้าวกับบรรยากาศหนาวๆ หนาวจ้าพี่น้อง มา กินนำกัน
สวัสดีครับ มีจะล่ม ตากเนื้อไว้ มื้อนี้สิส่งของ ก้อยปลาดุก ใส่บักม่วงพี่น้อง ตำใส่บักม่วงแหลกๆ โสภามาก
ปากคือเลือดออก
หึ
ปากเลือดออก
มา กินข้าว ฮะ
กินก่อน
ครับ
บ่สดแกงเห็ด
แถมคิวไล่เขาขายเป็นเม็ดบ่
แม่น
เม็ดละเท่าไหร่
ข้อยจำบ่ได้วะ
หลายบาทเลยเนาะ
มันมีเมตร50เมตร50กับเมตร มันมีหลายอย่างเด้
มีหลายอย่างจริง
มันมีคือยังโค้งกับมีเด้กลมๆเนี่ย
แบบโค้งจริง
เออแบบกลมๆแบบโค้ง แล้วอันนี้อันแบบธรรมดา เรียบๆนะ มันเข้ากับช่วงบ้านข่อยนะ
เอากับมักจังซี่ได้ก็จะ อ๋อ
นี่เห็นบ่
นี่ถือเม็ดจักบาทเลยเนาะ
บ่แพงดอก100กว่าบาทนี่ละถ้าข่อยจำบ่ผิดนะ
เม็ดนึงอยู่ที่
เมตร50
ขาดคิวไว้เราเป็นจะเบิ่งนะ
แม่นแม่นมันโล่งๆตัวแต่งคืนมันงามเถอะเด้อ
มันเป็นจะเบิ่งว่าปานเจออยู่นะ
แม่นแม่น อืม ครับ หวานไหมเนาะ มันหวานไหม
เขาเอาไปอิหยังก็เขาเอิ้นเอาไปก้อยบ่
ปน
เออเออ เหลือ
ยาแล้วเอามาขายเลยบ่
เขาเอามาให้
อืม
ข่อยออกเฮียนบ่ได้
ซุปก็แซ่บเลยแซ่บปะ
ซุปก็ได้แม่นบ่
แต่บักแข้งก็ยังซุปได้
ให้ลองซุปเบิ่ง
ซุปได้หมด
นี่น้ำลงครับนี่น้ำลงครับนะ
เนี่ยก็
น้
เนี่ยก็
น้ำ
อยู่ไส
แล้ว
กินแล้วบ่เขา
แล้วเด้
ปัดโธ่
เอากินแล้วเช้า
ออกงานได้บ่ค่อย
เออ
เอากิน
แล้วยังออกงาน
เอากินได้แต่เช้าพุ่นมันมาทันเล่าหยัง
ต้องกินก่อนออกจากบ้าน เขาจะกินพร้อมกันกับพระ
<laughs>
เขาเจ้าสีผมไปกินเขาแล้วทั้งหมดทั้งมือ
เล่ามาให้
พระตีปรุงตั้งนี่นั่งกินข้าวติ เอาไปล้างมือก่อนจับเงิน ล้างมือก่อน
เอาตา
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข่อยบัดกินแต่เช้าอื่นบ่ลง
ผมบ่เคยกินบ่ได้ดีแล้ว อยู่คอยนี่ตื่นขึ้นมาเป็นเอาการรถ เอาเลยตื่น
สมพอเขาเจ้าว่าเอาไปต้มจืดละ
มันหวาน ราชนีเนาะ
ข้อยเคยกินแต่ดอกน้อยๆข้อยบ่เคยกินดอกใหญ่ปานนี้
หวาน
หวานจ่วยๆเลยพี่น้อง กรอบพร้อมเนาะ หวาน
หวานครับ มีแต่แนวแซ่บๆ
กินข้าวแล้วก็เฮ็ดเวียก ว่ามื้ออื่นหยุดเด้อ ว่ามื้ออื่นเลี้ยงบ้าน
จำบ่ได้ว่า เราซื้อบัวมาจักบาทวะ200หรือ300หรือ100กว่าบาท ข้อยก็จำบ่ได้เนาะ แต่ว่าบ่แพงดอกเพราะว่ามันลายเรียบแหม ถ้าลายโค้ง จั่งแพง แต่ว่าลายเส้นก็หลายเงินคือกันเด้พี่น้อง
ปีแล้วเนาะ เร็วเนาะพี่น้อง เฮียนเพ
จะสีผสมถังหนึ่งก็ 3,000 แล้วเนาะค่าสี
เฮียนเพสิพอปีล่ะ คือจั่งว่าแต่อยู่เนาะ
ถ้าบ่ติดบัวมันก็สิโล่งนะพี่น้องมันบ่มีสีสันบ่มี เขาเอิ้นบ่มีหยัง
คือคนบ่มีคิ้วล่ะ
บ่มีมิติ ถ้าติดบัวเข้าไปแล้วมัน มีสไตล์มี เจ้าของพ่อใหญ่เพิ่นเรายังสิติดเลย ว่าซื้อมาแพงบ่ ติดแล้วทาสีแบบนี้หลายงาม ถ้าส่งก่อไก่เอาแบบโค้งเอาแบบนี้ไหมเล่นนั่น งามอยู่แต่ว่าส่งบ้านตะหน่อยมันเป็น ถ้าเสียวส่งนั่นมันเป็นบ่เข้ากันเนาะ มันบ่เข้ากัน
เราต้องเอาเข้ากับตัวบ้าน
เอาไหนได้เจ้ามักเจ้าก็เอา เนาะ มักสีใดก็ทาสีนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าสีนี่แค่ว่าออกแบบ
เพื่อมัก เพื่อไปเลือกสีเองเลย
แต่ว่าบ้าน
แต่น้อยออก
บ่ได้ออก แค่บอกว่า จ๋า จ๋าลูกจ๋า กินขนมยัง
ผู้ใดบ่มักนำเพชรก็สร้างเพชรสีเทาเพชรมัก เพชรว่ามันดักๆดี
ข้างนอกนี่ออกมาบ่ได้ ให้อยู่ข้างใน แดดออกมาแล้ว
แต่หน่อยบ่เคยใส่เสื้อกันหนาวก็ยังได้ใส่
แค่น้ำยังหวาน แซ่บไปเลย ล้างออกหลายๆน้ำ ขูดออกดีๆ มันจั่งบ่หัด บางคนเฮ็ดมักง่ายขึ้นมาเลยนะ ซดเข้าไปอย่างเงี้ย เผ็ดแข้ว
อันนี้หัดอยู่บ่
แล้วคนฟ้าวนะ
ล้างน้ำเดียวติ
เออ เดี๋ยวสองน้ำ เฮ็ดกินมันต้องเฮ็ดกินเองอะ เฮ็ด บ่ว่าเฮ็ดแนวอยากแนวกิน เฮ็ดให้ผู้อื่นกินคือกัน ต้องสะอาด กินแล้วมันก็ม่วน แซ่บ
อุ้ย หนาว เดือนเมษาพฤษภาหน้าหนาว หนาวๆ สินอนห่มผ้าซะแล้วเนาะ
หนาวๆ สิ กินหมูกระทะบ่ มื้อแลง เอ้ย มันสวยนะ มันหนาวไหม
ไปส่งของจั่งซื้อ ย่างหมูกระทะกินที่
อุ่นดี เอาละครับ สุดยอด สุดยอด ดอกนี้ไง
ยำกรุบๆ ดีๆ เนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง
ไปก่อนครับ สวัสดีครับ